สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูฟลุ๊คเหมือนเดิมในวันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่ซึ่งนั่นก็คือเรื่อง โจทย์ปัญหานั่นเองโจทย์ปัญหาสำหรับการคูณการหารเรามาอ่านโจทย์กันดีกว่าพิจารณาการแก้โจทย์ปัญหา ร้านตวงทรัพย์ ขายรองเท้าทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสี่คู่ราคาคู่ละสองร้อยยี่สิบห้าบาทร้านตวงทรัพย์ขายรองเท้าได้เท่าไหร่ได้เงินเท่าไหร่ ทีนี้เรามาดูซิว่าโจทย์เขาถามว่าอะไรเรามาดูซิ มันก็จะแบ่งเป็นสองช่วงใช่ไหมอ่านี่นี่คือส่วนที่ โจทย์ต้องการถามโจทย์ก็ทานต้องการถามว่าเงินที่ได้จากการขายรองเท้าเป็นเท่าไหร่นั่นเองอ่าเรายังไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาขายได้เงินเท่าไหร่ และทีนี้โจทย์เขาบอกอะไรมาบ้างดูส่วนที่โจทย์เขาบอกมามันก็จะคือส่วนที่อยู่ข้างหน้านั่นเองก็คือตรงนี้ใช่ไหม อ่าโจทย์เขาบอกว่าไง ขายรองเท้ากี่คู่หนึ่งร้อยสิบสี่คู่แล้วขายคู่ละเท่าไหร่สองร้อยยี่สิบห้าบาท ทีนี้มาดูซิว่าจะหาเงินจากการขายรองเท้าได้อย่างไรอ่า จำได้ไหมว่าถ้าเราเอา จำนวนคู่ของรองเท้าอ่ามาคูณกับราคารองเท้าแล้วมันจะได้อะไรอ่าเรามาดูซิว่าเด็กเขาบอกว่าไงจำนวนรองเท้าที่ขายได้คูณกับราคารองเท้า เราอยากอยากรู้ใช่ไหมว่าทำไมเขาถึงใช้การคูณนั่นเองอ่าเรามาดูซิว่านี่เขาบอกว่าการคูณ ทำไมถึงต้องใช้การคูณ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเงินที่ได้จากการขายรองเท้าแต่ละคู่จะเพิ่มขึ้นครั้งละสองร้อยยี่สิบห้าบาทอ่าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร อ่าก็เขียนได้ดังนี้ครูก็จะเอา อ่าจำนวนรองเท้าใช่ไหมหนึ่งร้อยสิบสี่คู่มาคูณกับอะไรมาคูณกับราคารองเท้านั่นเอง อ่าแล้วพอคูณเสร็จแล้วเป็นราคาเท่าไหร่เขาบอกว่าไงพ่อค้าขายรองเท้าได้เงินเท่าไหร่ อ่าทีนี้เราก็ลองตั้งคูณปกติเลยหนึ่งร้อยสิบสี่คูณด้วย อ่าสองร้อยยี่สิบห้าใช่ไหม พอตั้งคูณปกติห้าคูณสี่เป็นยี่สิบใส่ศูนย์ทดสอง ห้าคูณหนึ่งเป็นห้าบวกอีกสองเป็นเจ็ด ห้าคูณหนึ่งเป็นห้าอ่าคูณหลักสิบใส่เลขศูนย์ สองคูณสี่เป็นแปด สองคูณหนึ่งเป็นสอง สองคูณหนึ่งเป็นสอง ต่อมาคูณหลักร้อยใส่ศูนย์ไปสองตัวสองคูณสี่เป็นแปด สองคูณหนึ่งเป็นสอง สองคูณหนึ่งเป็นสอง คูณเสร็จแล้วทำไง อ่าบวกกันศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ เจ็ดบวกแปดบวกศูนย์เป็นสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่งทดทดหนึ่งตรงนี้นะ อ่า ต่อมาห้าบวกสองเป็นเจ็ดบวกอีกแปดเป็นสิบห้าบวกอีกทดหนึ่งเป็นสิบหกใส่หกทดหนึ่ง สองบวกสองเป็นสี่บวกอีกทดหนึ่งเป็นห้า สองไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมาอ่าดังนั้น ตวงทรัพย์จะขายเงินได้ทั้งหมด สองหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทนั่นเอง อ่าทีนี้เรามาลองตรวจสอบคำตอบดูซิจะตรวจสอบได้อย่างไรว่า สองพันห้าร้อยหก สองหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง อ่าเราจะหาได้ยังไงอ่าเราลองตรวจสอบคำตอบดูซิ ครูก็จะเอาผลลัพธ์ที่หามาได้ใช่ไหม สองหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ อ่ามาหารด้วยอะไรมาหารด้วย ราคาขายรองเท้านั่นเองไอ้มาขายด้วยราคาขายรองเท้าถูกแล้ว สองร้อยยี่สิบห้าอันนี้ก็ทำไงอ่าทำเหมือนเดิมเลย อ่าแต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าไงใช้เครื่องคิดเลขได้อ่ะครูก็จะลองใช้เครื่องคิดเลขดูนะ ถ้าเราไม่มีเครื่องคิดเลขเราก็ก็ต้อง คิดเลขตามปกติที่เราเคยพาทำนั่นเอง อ่าก็จะเป็น สองพัน สองหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ หารด้วยสองร้อยยี่สิบห้าเท่ากับหนึ่งร้อยสิบสี่ซึ่งสอดคล้องกับโจทย์ไหมเอ่ย หนึ่งร้อยสิบสี่สอดคล้องกับตัวตั้งไหมอ่าสอดคล้องนั่นเองแสดงว่า สองหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเอง อาจจะสังเกตได้ว่า ถ้าวิธีทำเราเป็นการคูณตัวคำตอบเราต้องเป็นวิธีอะไร อ่าวิธีหารนั่นเองแต่ว่าถ้า วิธีทำเราเป็นวิธีหารนะถ้าวิธีทำเป็นวิธีหารตัวคำตอบเราต้องเป็นวิธีการคูณนั่นเองมันจะสลับกันนะอ่าอย่าลืมเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูเรื่อยๆอ่าดูมาดูตัวอย่างข้อต่อมา โจทย์ปัญหานี้เขาว่ายังไง จูนแบ่งไส้กรอกสองร้อยสี่สิบชิ้นให้เด็กสี่สิบแปดคน คนละเท่าๆกันนี่อันนี้เน้นย้ำเลยคนละเท่าๆกันอ่า เด็กจะได้รับไส้กรอกคนละกี่ชิ้นอ่าสิ่งที่โจทย์ต้องการถามโจทย์ต้องการถามว่าอะไรเด็กจะได้รับไส้กรอกคนละกี่ชิ้นใช่ไหมอ่า โจทย์ต้องการถามว่าจำนวนไส้กรอกที่เด็กได้รับอ่าแต่ละคนได้รับเท่าไหร่นั่นเอง ทีนี้มาดูสิ่งที่โจทย์บอก จูนแบ่งไส้กรอกไปสองร้อยสี่สิบชิ้นให้เด็กสี่สิบแปดคนคนละเท่าๆกันนั่นเอง ทีนี้จะหาจำนวนไส้กรอกที่เด็กได้รับแต่ละคนได้อย่างไรเขาบอกว่าไงนำจำนวนไส้กรอกทั้งหมดมีเท่าไหร่ สองร้อยสี่สิบชิ้นใช่ไหมอ่าสองร้อยสี่สิบชิ้นหารด้วยอะไรหารด้วยจำนวนเด็กเด็กเรามีเท่าไหร่ สี่สิบแปดคนนั่นเองหารด้วยสี่สิบแปดอ่าเท่ากับสี่เหลี่ยมทำไมจึงใช้วิธีการหารเห็นไหมที่ครูบอกว่าไง จูนแบ่งไส้กรอกให้เด็กคนละเท่าเท่ากันนั่นเองเป็นการแบ่งแบ่งยังไง แบ่งให้มันเท่าเท่ากันนั่นเองอ่ะอย่าลืมประโยชน์นี้นะถ้าแบ่งแล้วให้มันเท่าเท่ากันแสดงว่ามันจะเป็นวิธีหารนั่นเอง อ่าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าอย่างไง อ่าก็เขียนได้ดังนี้เลยสองร้อยสี่สิบหารด้วยสี่สิบแปดเท่ากับสี่เหลี่ยม อ่าทีนี้เด็กจะได้รับไส้กรอกคนละกี่ชิ้นอ่าเรามาลองตั้งวิธีหารดูซิ อ่าครูเอาสองร้อยสี่สิบหารด้วยสี่สิบแปดใช่ไหมอ่ะก็เริ่มสี่สิบแปดคูณหนึ่งก็เป็นเท่าไหร่ สี่สิบแปด สี่สิบแปดคูณสองเป็นเท่าไหร่อ่ะทีนี้ก็คูณปกติเลยเป็นหก ทดหนึ่งใช่ไหมสี่คูณสองเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าเห็นไหม สี่สิบแปดคูณสามอ่ะอันนี้ครูก็เริ่มคูณเลยนะแปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่ใส่สี่ทดสอง สามคูณแปดเป็นสิบไอ้สามคูณสี่สิบสองบวกอีกสองเป็นสิบสี่ สี่สิบแปดคูณสี่อ่าแปดคูณสี่เท่าไหร่แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสิบสองใส่สองทดสามสี่คูณสี่สิบหกบวกอีกสามเป็นสิบ เก้า สี่สิบแปดคูณห้าแปดคูณห้าเป็นสี่สิบใส่ศูนย์ทดสี่ ห้าคูณสี่เป็นยี่สิบบวกอีกสี่ก็เป็นยี่สิบสี่ไหมสี่แปดคูณ ห้าก็ได้สองร้อยสี่สิบลบกันก็เหลือศูนย์พอดีเลยอ่าแสดงว่าเด็กจะได้รับไส้กรอกคนละกี่ชิ้น อ่าห้าชิ้นนั่นเอง เห็นไหมถ้ามันเป็นวิธีหารตัวคำตอบเราจะใช้วิธีอะไรอ่าวิธี คูณนั่นเองทีนี้คำตอบเราได้ห้าใช่ไหมแล้วก็เอาห้ามาคูณอะไรมาคูณ สี่สิบแปด ห้านี้มันเป็นคำตอบที่เราหามาได้ใช่ไหมแล้วก็ห้าคูณสี่สิบแปดได้เลย อ่าก็จะได้สองร้อยสี่สิบนั่นเองซึ่งสอดคล้องกับโจทย์ไม่เอ่ยตรงนี้ อ่าสอดคล้องแสดงว่าห้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องไหม อ่าห้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเอง อ่าทีนี้เรามาดูตัวอย่างอีกข้อนึง อ่าเขาบอกว่าไง เรือลำหนึ่งบรรทุกผู้โดยสารเต็มลำนะเต็มลำเลยได้หนึ่งร้อยหกสิบห้าคน ถ้าเรือรับผู้โดยสารนี้เต็มลำ ไปทั้งหมดกี่เที่ยวห้าสิบเจ็ดเที่ยวโจทย์เขาถามว่าไง จะรับผู้โดยสารทั้งหมดกี่คนอ่าสิ่งที่โจทย์ถามโจทย์เขาถามว่าไง โจทย์เขาถามว่าอันนี้ใช่ไหม จะรับผู้โดยสารได้ทั้งหมด กี่คนใช่ไหมอ่าสิ่งที่โจทย์บอกล่ะโจทย์เราบอกว่าไง โจทย์เขาบอกว่าอ่าเรือลำหนึ่งบรรจุผู้โดยสารเต็มลำได้หกร้อย หนึ่งร้อยหกสิบห้าคนอ่าแล้วไปกี่เที่ยวเอ่ย ไปห้าสิบเจ็ดเที่ยวนั่นเอง นี้เขาหมายความว่าไงเที่ยวที่หนึ่งไปกี่คนเที่ยวที่หนึ่งไปหนึ่งร้อยหกสิบห้าคนเที่ยวที่สองก็ไปกี่คนไปหนึ่งร้อยหกสิบห้าคนอีก เที่ยวที่สามล่ะเที่ยวที่สามอยู่นี่ไปกี่คน ไปหนึ่งร้อยหกสิบห้าคนอีกอ่าทีนี้มาดูเที่ยวที่ห้าสิบหกก็ยังไปหนึ่งร้อยหกสิบห้าคนอีกอ่าเที่ยวสุดท้ายเที่ยวที่ห้าสิบเจ็ดไปกี่คน ก็ไปหนึ่งร้อยห้าสิบหกคนหนึ่งร้อยหกสิบห้าคนอีกและทีนี้โจทย์เขาบอกว่าไปกี่เที่ยว ไปห้าสิบเจ็ดเที่ยวนั่นเองอ่าก็เอาอ่ามาคูณกับห้าสิบเจ็ดนั่นเองเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่ายังไงก็เอาห้าสิบเจ็ดมาคูณหนึ่งร้อยหกสิบห้านั่นเอง อ่าเรามาดูวิธีทำเขาบอกว่าเรือโดยสารรับผู้โดยสารเต็มลำได้หนึ่งร้อยหกสิบห้าคน เรือรับผู้โดยสารเต็มลำไปกี่เที่ยว ไปห้าสิบเจ็ดเที่ยวดังนั้นก็เอา สองตัวนี้มาคูณกันใช่ไหมเอาห้าสิบเจ็ดมาคูณหนึ่งร้อยหกสิบห้าอ่านี่ก็คูณปกติเลย เอาห้าสิบเจ็ดมาคูณ ครับ อ่าเจ็ดคูณห้าเป็นเท่าไหร่สามสิบเท่าไหร่สามสิบห้า เจ็ดห้าสามห้าเจ็ดหกก็ต้องสี่สิบสอง สี่สิบสองบวกอีกสามเป็นสี่สิบห้าใส่ห้าทด สี่เจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ดบวกอีกสี่เป็นสิบเอ็ดอ่าคูณหลักสิบเติมศูนย์เป็นหนึ่งตัวห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้าใส่ห้าทดสอง ห้าคูณหกเป็นสามสิบบวกอีกสองเป็นสามสิบสองใส่ อ่าใส่สองทดสามอ่ะใส่สองทดสาม ห้าคูณหนึ่งเป็นห้าบวกอีกสามเป็นแปดนี่มาบวกกันห้าบวกศูนย์เป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สองบวกหนึ่งเป็นสามบวกทดหนึ่งเป็นสี่ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้านั่นเองแสดงว่าผู้โดยสารไปทั้งหมดกี่คนเลย เก้าพันสี่ร้อยห้า คนนั่นเอง อ่าให้มาลองตรวจสอบคำตอบดูซิเห็นไหมมันเป็นวิธีอะไร มันเป็นวิธีคูณถ้าเราตรวจสอบเราจะเป็นวิธีอะไรเป็นวิธีหารนั่นเองทีนี้เรามาดูว่าอ่าเราใช้ตัวอะไรหารก็ได้นะ อ่าถ้าเราใช้ตัวนี้หารคำตอบเราจะได้อะไรจำได้ไหม คำตอบเราจะได้ตัวตัวนี้ คำตอบได้ตัวนี้นั่นเองถ้าเราใช้ตัวหารเป็นสี่เป็นห้าสิบเจ็ดคำตอบเราจะได้หนึ่งร้อยหกสิบห้า แต่ถ้าเราใช้อะไรเราใช้หนึ่งร้อยหกสิบห้าเป็นตัวหารคำตอบที่ได้เราจะเป็นอะไร ก็จะเป็นห้าสิบเจ็ดนั่นเองอ่ะทีนี้เรามาลองดูกันสิ อ่าเรามาลองดูกัน ครูบอกว่าไงอ่ะทีนี้เราลองครูจะเอา เก้าพันสี่ร้อยห้า หารด้วยห้าสิบเจ็ดก่อนนะถ้าคำตอบถูกต้องแสดงว่ามันต้องตอบ หนึ่งร้อยหกสิบห้านั่นเองหารด้วยห้าสิบเจ็ดปั๊บเห็นไหม ตอบหนึ่งร้อยหกสิบห้าพอดีเลยแต่ว่า ถ้าเราลองเอา เก้าพันสี่ร้อยห้า มาหารด้วยหนึ่งร้อยหกสิบห้าล่ะ คำตอบจะเป็นเจ็ดสิบ ห้าสิบเจ็ดนะฮะถ้าเป็นห้าสิบเจ็ดแสดงว่าเราทำถูกต้องนั่นเองกดไปปั๊บ อ่าเห็นไหมเป็นห้าสิบเจ็ดพอดีอ่ะเราจะใช้ตัวอะไรหารก็ได้ ถ้าเราใช้ห้าสิบเจ็ดหารคำตอบก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งอ่าถ้าเราใช้หนึ่งร้อยหกสิบห้าหารคำตอบก็จะเป็นอีก ตัวหนึ่งนั่นเองอ่าแสดงว่าข้อนี้ตอบเท่าไหร่ ตอบ เก้าพันสี่ร้อยห้า นั่นเองอ่าเราตรวจสอบคำตอบไปแล้วว่ามันสอดคล้องกับโจทย์นั่นเอง อ่าที่เรามาดูข้อต่อไป อ่า ข้อต่อไปเขาบอกว่าไง เจ้าของฟาร์มเก็บกล้วย เก็บกล้วยไม้ได้กี่ช่อ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ช่อนำมาจัดเป็นกำ กำละยี่สิบห้าช่อจะได้กี่กำ อ่าเห็นไหมเรามี สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ช่อใช่ไหมอ่าเราออกไปยี่สิบห้า ออกไปยี่สิบห้ากำหนึ่งเป็นยี่สิบห้า แล้วที่เหลือจะเหลือเท่าไหร่ก็เหลือ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า นั่นเองเห็นไหม ถ้าเราออกไปออกยี่สิบห้าอีก ออกไปยี่สิบห้าอีกอ่าอันนี้ก็จะเหลือเท่าไหร่ เหลือ สองพันเจ็ดร้อย นั่นเองถ้าเราออกไปเรื่อยๆจนเหลือศูนย์ล่ะอ่ามันจะเป็นทั้งหมดกี่ช่อเขาอยากเขาอยากรู้ว่า ไอ้ที่เราวงยี่สิบห้าตรงเนี้ยอ่ามันจะมีทั้งหมดกี่กี่ช่อนั่นเอง อ่าถ้าเราเอาออกไปจำนวนที่เท่ากันจำได้ไหมเอ่ยอ่าเห็นไหมมันแบ่งเป็นกำกำละยี่สิบห้าช่อมันเอาออกไปจำนวนที่เท่าๆกัน คือเราเอาออกไปทั้งหมดนะอ่าเราออกไปทั้งหมด ไม่ใช่แบบ ที่เราแบบมีเงินสมมติมีเงินนะมีเงินสิบบาทใช่ไหม มีเงินสิบบาทซื้อขนม ซื้อขนมห้าบาท อ่า จะเหลือเงินกี่บาท เหลือเงินกี่บาท อันนี้เป็นวิธีวิธีอะไร อ่าถ้าใครตอบวิธีหารแสดงว่าผิดนะ สมมติเรามีเงินสิบบาทใช่ไหมเราไปซื้อขนมห้าบาทเราจะเหลือเงินกี่บาท เราเหลือเงินห้าบาทเองเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ไงก็จะเป็น สิบลบห้านั่นเองแต่ว่าถ้าเรามาลองดูโจทย์นี้สิ เรามีเงินสิบบาทเหมือนเดิมเลยมีเงินสิบบาท แบ่งเป็น นำมาจัด เป็นกอง กองละ กองละนะ อ่าครูลบก่อน กองละ สองบาท จะได้กี่กอง อ่าเห็นไหมโจทย์มันลักษณะคล้ายเลยเราตั้งโจทย์ประโยคสัญลักษณ์ว่ายังไงก็จะเป็นสิบหารด้วยอะไรหารด้วยสองนั่นเองก็จะเป็นประโยคสัญลักษณ์สำหรับข้อนี้นั่นเองอ่ามันมีอะไรต่างกันเล็กๆน้อยๆนั่นเองให้เรานักเรียนลองสังเกตดีๆการนำมาจัดเป็นกองกองละสองบาทแสดงว่าอ่าทุกกองมีสองบาทเท่ากันนั่นเอง อ่านี้เรามาลองดูประโยคสัญลักษณ์อันนี้สิก็จะตั้งได้ว่ายังไง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หารด้วยอะไรหารด้วยยี่สิบห้านั่นเองอ่าเรามาลองดูวิธีทำซิ วิธีทำเจ้าของฟาร์มเก็บกล้วยไม้ได้ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ช่อ นำมาจัดเป็นกำกำละกี่ช่อกำละยี่สิบห้าช่อนั่นเองแล้วก็เอาลองมาหารกันก็จะตอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ กรัมนั่นเอง อ่าพอมันเป็นวิธีหารใช่ไหม หารเป็นวิธีหารให้เรา เป็นวิธีหารนี้เราต้องเอาตัวนี้ มาคูณเท่านั้นนะ อ่าตรงนี้มาคูณเท่านั้น ถึงจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเอง อ่าเรามาลองดูซิ ก็จะเอาอะไรเอา หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ้ยหนึ่งร้อยสิบ มาคูณด้วยอะไร ยี่สิบห้าเองก็จะตอบ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นั่นเองแสดงว่าหนึ่งร้อยสิบเป็นคำตอบที่ถูกต้องไหมเอ่ย อ่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเอง อ่า ไป อ่าเรามาลองดูซิอ่าเรามาลองทำสองข้อนี้ดูซิ อ่าลองทำดู ก็ ลองอ่านโจทย์ดูว่าเราลองพิจารณาดูซิว่ามันเป็นวิธีคูณหรือว่าเป็นวิธีหาร อ่าลองอ่านโจทย์ดูซิ เจ้าหน้าที่จัดเก้าอี้กี่ตัวเอ่ย สี่พัน เท่าไหร่ สี่พันเจ็ดร้อย ตัว แล้วมันจัดเป็นแถวใช่ไหมเป็นแถวละเท่าไหร่ เป็นแถวละเก้าสิบสี่ตัวนั่นเองแสดงแล้วทีนี้โจทย์ถามว่าไง จะจัดได้กี่แถวนั่นเอง อ่าทีนี้เรามาลองดูซิเราจะวิธีคิดเราจะคิดว่ายังไงเอ่ย ก็จะมีแถวหนึ่งใช่ไหม แถวนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ทั้งแถวเลย แถวละเท่าไหร่ แถวละเก้าสิบสี่ตัว แถวละนะ แถวละเก้าสิบสี่ตัว อ่าแล้ว แถวที่สองล่ะมีกี่ตัวเอ่ย มีเก้าสิบสี่ตัวเหมือนกันเก้าสิบสี่ตัวเหมือนกัน ไอ้นี้เขาบอกว่าทั้งหมดมีกี่ตัว อ่าทั้งหมดรวมกันแล้วรวมกันแล้วทั้งหมดกี่ตัว ทั้งหมด สี่พันเจ็ดร้อย ตัวนั่นเองทีนี้เขาถามว่าไงจะจัดได้กี่แถวใช่ไหม เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่ายังไงก็เอา สี่พันเจ็ดร้อย มาหารด้วยอะไร หารด้วยเก้าสิบสี่นั่นเองอ่า ทีนี้เรามาลองวิธีทำดูซิ อ่าเดี๋ยวครูซูมไปก่อนดีกว่า อ่า ของวิธีทำโจทย์เขาถามว่าไงสิ่งที่กำหนดให้มามีอะไร เจ้าหน้าที่ใช่ไหม ที่ จัดเก้าอี้ ใช่ไหมเจ้าหน้าที่จัดเก้าอี้กี่ตัว สี่พันเจ็ดร้อย ตัวนั่นเองทีนี้ให้จัดเป็นแถวใช่ไหมอ่า ให้เป็นแถว เป็นแถว แถวละ แถวละเท่าไหร่ เก้าสิบสี่ ตัวนั่นเอง จะได้อ่ะจะได้ ครูก็เอาอะไรเอา สี่พันเจ็ดร้อย มาหารด้วยอะไร เก้าสิบสี่นั่นเองตามปกติแล้วเราก็ต้องทำไงเอ่ย อ่าเราก็ตั้งสูตรคูณมาก่อนใช่ไหมก็เอาเก้าสิบสี่คูณหนึ่งก็เป็นเก้าสิบสี่ใช่ไหมอ่าก็ ทำไปแล้วทีนี้พอทำเสร็จแล้วแล้วก็มาหาวิธีหารใช่ไหมก็เอา สี่พันเจ็ดร้อย มาหารด้วยอะไร มาหารด้วยเก้าสิบสี่นั่นเองอ่าทีนี้ก็เป็นวิธีหารที่เราทำในห้องสอบนั่นเองอ่า พอเราหารเสร็จแล้วคำตอบที่ได้เราจะเป็นเท่าไหร่ เป็นห้าสิบ แถวนั่นเองดังนั้นข้อนี้ตอบ ห้าสิบ แถว อ่าถ้าในห้องสอบเราก็ต้องทำวิธีที่ครูพาทำนั่นเองหรือนักเรียนอาจจะมีวิธีที่ดีกว่าก็ได้อ่าแต่ครูก็ยังแนะนำว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่หาคำตอบได้ได้ดีที่สุดแต่ว่า แต่ว่าอะไรมันช้าไหมที่เรามาต้องมานั่งคูณทีละตัวก็เก้าสิบสี่คูณสอง เก้าสิบสี่ คูณสามไปอ่ะมันช้าไหมอ่ะมันช้านั่นเองแต่ว่า ก็แลกมากับเราได้คำตอบที่ชัวร์ไหมเอ่ยอ่าชัวร์ ส่วนถ้าเราอยากได้ความเร็วอ่ามันก็มีอีกวิธีนึงให้เราทำไง เราก็สุ่มมาเลยอ่ะเราก็ลองสุ่มเห็นไหมสุ่มว่าเก้าสิบสี่คูณอะไรอ่ะเราลองเก้าสิบสี่คูณหกดูซิ เก้าสิบสี่คูณหกเป็นเท่าไหร่หก สี่ ยี่สิบสี่ใช่ไหมใส่สี่ทดสอง หกคูณเก้าเป็นเท่าไหร่ อ่าหกคูณเก้าเป็นห้าสิบอะไรห้าสิบสี่บวกอีกสองเป็น ห้าสิบหกอ่าห้าสิบหกมันเกินไหมเนี่ย มันเกินไหมอ่ะมันยังเกินอยู่แล้วก็ลองลดมาดูซิเป็นเก้าสิบสี่คูณห้า ห้า สี่ ยี่สิบใช่ไหมอ่าห้า สี่ ยี่สิบใส่ศูนย์ทดสอง ห้า เก้า สี่สิบห้าบวกอีกสองเป็นสี่สิบเจ็ดเห็นไหมพอดีเลย อ่าพอดีเลยเห็นไหมแล้วก็สามารถใช้ห้าสิบได้นั่นเองแล้วก็ลองใช้การ การสุ่มดูถ้าเราฝึกบ่อยๆมันก็จะช่วยให้เราดูไว้ว่าเลขประมาณไหนที่มันจะสุ่มได้พอดีนั่นเองแล้วก็ลองสุ่มให้มันใกล้ๆเคียงดู อ่าก็ประมาณนี้ อ่าเรามาลองดูข้อที่สองดูซิ อ่าข้อที่สอง สำนักพิมพ์นำหนังสือจำนวนหนึ่งไปแจกให้โรงเรียนยี่สิบเจ็ดโรงปรากฏว่าแต่ละแห่งได้รับหนังสือ สี่ร้อยห้าสิบเก้าเล่ม สำนักพิมพ์แจกหนังสือไปทั้งหมดกี่เล่มอ่าเรามาลองดูซิว่าอันนี้เป็นวิธีคูณหรือเป็นวิธีหารเอ่ย อ่า นำไปแจกให้โรงเรียนยี่สิบเจ็ดโรงแต่ละแห่งได้รับหนังสือไป สี่ร้อยห้าสิบเก้าเล่มอยากถามว่า อ่า สำนักพิมพ์แจกหนังสือไปกี่เล่มนั่นเองเอามาลองดูวิธีคิดซิ เรามาดูโรงเรียน ที่ มีโรงเรียนที่หนึ่ง โรงเรียนที่สองโรงเรียนที่สามอ่ะไปเรื่อยๆจนถึงที่โรงเรียนที่ยี่สิบหก แล้วก็โรงเรียนที่ยี่สิบเจ็ดนั่นเอง อันนี้มาดูจำนวนหนังสือสิ จำนวนหนังสือ จำนวนหนังสือเขาว่าไง ได้รับไปโรงละกี่เล่ม อ่า เป็นสี่ร้อยห้าสิบเก้าเล่มนั่นเองสี่ร้อยห้าสิบเก้าเล่ม โรงเรียนแห่งที่สองก็ได้สี่ร้อยห้าสิบเก้าเล่มแห่งที่สามก็ได้สี่ร้อยห้าสิบเก้าเล่ม ไปเรื่อยๆแห่งที่ สองแห่งที่ยี่สิบหกก็ได้ สี่ร้อยห้าสิบเก้าเล่มนั่นเอง อ่าสี่ร้อยห้าสิบเก้าเล่มและแห่งสุดท้ายก็ได้เท่าไหร่ สี่ร้อยห้าสิบเก้าเล่มเหมือนกันอ่าแล้วแจกไปทั้งหมดกี่โรง ยี่สิบเจ็ด โรงนั่นเอง อ่าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่ายังไง เราก็เอาเราอยากรู้ว่า มันแจกไปทั้งหมด โรงละสี่ร้อยห้าสิบเก้าเล่มใช่ไหมแล้วก็เอาอันนี้มาบวกกันบวกกันจนถึง โรงที่ยี่สิบเจ็ดนั่นเองอ่าถ้าบวกกันทุกอันเท่าๆกันเราก็จะใช้วิธีการ คูณนั่นเองก็จะ คูณอย่างนี้อ่าก็จะเป็นประโยคสัญลักษณ์ของเราเขาว่าง่ายสี่ร้อยห้าสิบเก้าคูณด้วย ยี่สิบเจ็ดนั่นเอง อ่าที่เรามาลองแสดงวิธีทำดูซิ อ่าเราเขียนโจทย์ไปสำนักพิมพ์ สำนักพิมพ์ นำหนังสือ หนังสือไปแจกให้โรงเรียน ให้ โรงเรียน กี่โรงยี่สิบเจ็ดโรงนั่นเอง โรงเรียนแต่ละแห่งได้รับหนังสือกี่เล่ม สี่ร้อยห้าสิบเก้าเล่มนั่นเองก็เขียนไปโรงเรียน แต่ละแห่ง ได้รับหนังสือ หนังสือ กี่เล่ม สี่ร้อยห้าสิบเก้า เล่มนั่นเอง โจทย์ถามว่าไง สำนักพิมพ์ สำนักพิมพ์แจกหนังสือไปทั้งหมดกี่เล่ม แจกหนังสือ ไปทั้งหมด แจกหนังสือไปทั้งหมดก็เอาอะไร เอา ยี่สิบเจ็ด มาคูณ สี่ร้อยห้าสิบเก้า นั่นเอง ก็คูณตามปกติเลย ก็ตั้ง สี่ร้อยห้าสิบเก้า คูณด้วย ยี่สิบเจ็ด นั่นเอง พอคูณเสร็จแล้วก็จะได้คำตอบเป็น หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย เก้าสิบสาม นั่นเอง ก็ตอบ หนึ่งหมื่นสองพัน สามร้อยเก้าสิบสาม เล่มนั่นเอง นักเรียนไปลอง ไปลองคูณดูนะ ให้เราลองฝึกวิธีการคูณดูนะ เราจะได้ชำนาญเรื่องการคูณนั่นเอง ดังนั้นข้อที่ตอบเท่าไหร่ หนึ่งหมื่น สองพันสามร้อยเก้าสิบ สาม เล่มนั่นเอง อ่า สำหรับคณิตศาสตร์วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ